สวัสดีเจ้า สวัสดีค่ะ พบกับครูพี่เบนนะคะ หรือครูเบนสอนปล่อยเช่าคอนโดนะคะ ติดตามเบนที่เพจเรียนรู้เรื่องนายหน้าอสังหาง่ายๆกับครูพี่เบนนะคะอ่ะยินดีต้อนรับช่อง YouTube ด้วยนะคะ วันนี้อีกเช่นเคยช่วงนี้เป็นช่วงถามมาต่อไปนะคะเนาะสำหรับมือใหม่หลายๆคนที่ถามเบนเข้ามานะคะว่าครูเบนเนี่ยเป็นนายหน้าอสังหาปล่อยเช่ามือใหม่เนี่ยต้องขอใบอนุญาตไหมหรือต้องมีใบอนุญาตการเป็นนายหน้าอสังหาก่อนไหมต้องพูดแบบนี้ก่อนนะคะว่าการทำนายหน้าอสังหาอิสระนั้นนะคะ เราไม่จำเป็นต้องเตรียม <laughs> อ่ะต้องบอกแบบนี้นะคะว่าจริงๆแล้วนะคะการมีใบอนุญาตการเป็นนายหน้าอสังหาเนี่ยเอ่อถ้ามีก็ดีนะคะถ้ามีก็ดีมากๆนะคะเพราะว่าจะสร้างความน่าเชื่อถือให้คุณถูกต้องไหมคะเนาะอ่ะเบนเล่าเคสแบบนี้แล้วกันนะคะว่าลูกศิษย์เบนเนี่ยที่มาเรียนกับเบนนะ มาเรียนแบบเจอตัวเนี่ยเขาเคยไปอบรมนะคะอบรมนายหน้าอสังหานี่แหละเนาะแล้วก็เข้าคอร์สอบรมจนได้ใบอนุญาตในการทำนายหน้าอสังหามานะคะแล้วทีนี้คำถามต่อมาคืออบรมแล้วยังไงต่อยังไงต่อที่นี้ก็คือว่า ได้ใบอนุญาตในการทำนายหน้ามาแล้วแต่ไม่สามารถที่จะลงมือทำนายหน้าได้จริงๆนะคะเออใบอนุญาตเอามาก็เก็บไว้นะคะเลยเป็นที่มาที่ลูกศิษย์ก็มาเรียนกับเบนเพื่อที่จะมาเอาเนื้อหาความรู้ในการทำงานเนี่ยไปลงมือทำนะคะอ่ะ ทีนี้นี่พูดถึงเคสของลูกศิษย์เนาะพอเขาเอาไปลงมือทำนะเออเขาเอาสิ่งที่เรียนรู้กับเบนไปลงมือทำเนาะในขณะเดียวกันเวลาที่มีเจ้าของสอบถามอะไรเงี้ยเขาก็เอ่อมีบางครั้งก็ยื่นบัตรนายหน้าให้เจ้าของดูแต่ส่วนใหญ่แล้วที่เขาเจอก็คือเจ้าของไม่ได้ถามนะคะเนาะแต่ทีนี้มาตอบคำถามก็คือว่าต้องมีใบอนุญาตก่อนไหมถึงทำได้ต้องบอกแบบนี้นะคะว่า ประเทศไทยเนี่ยนะคะก็คือเป็นประเทศที่ สามารถทำนายหน้าอสังหาอิสระได้นะคะโดยที่ไม่จำเป็นต้องมีใบอนุญาตแต่ถ้ามีนะคะก็จะดีมากๆนะคะเพราะว่าเพิ่มความน่าเชื่อถือในการทำนายหน้าอสังหาริมทรัพย์ให้กับเจ้าของทรัพย์ถูกต้องไหมคะเนาะ ก็เอาง่ายๆสมมุตินะคะเราไม่ต้องแบบว่าเราทำเป็นอิสระคำว่าอิสระก็คือทำเองอยู่แล้วใช่ไหมคะเหมือนกับสมมุติว่าป้าข้างบ้านอย่างเงี้ยกำลังประกาศขายบ้านนะประกาศขายบ้านหรือว่าปล่อยเช่าบ้านแต่บังเอิญเราไปมีลูกค้ามีเพื่อนมีคนรู้จักอะไรอย่างเงี้ยเออ อยากเช่าบ้านพอดีแล้วก็เลยแนะนำเพื่อนหรือว่าคนรู้จักเนี่ยนะมาเช่าบ้านกับป้าข้างบ้านแล้วเราก็บอกป้าข้างบ้านบ้านว่าถ้าหาลูกค้ามาได้เนี่ยนะเออขอค่าคอมมิชชั่นนะหนึ่งเดือนจากค่าเช่าป้าข้างบ้านโอเค say yes ตกลง มันก็จบเห็นไหมคะเราพาลูกค้ามาเราก็ได้ค่าคอมมิชชั่นอันเนี้ยมันเป็นแบบนี้แต่ในต่างประเทศจากที่เห็นนะคะหรือว่าเอ่อจากที่ศึกษามาก็คือว่าต้องมีบัตรตัวแทนต้องเป็นบริษัทอสังหาต้องอะไรอย่างเงี้ยถูกต้องไหมเนาะแต่ทีเนี้ยการที่มีใบอนุญาตคือมันดีมากๆนะคะดีต้องบอกว่าดีมากๆก็ตรงที่ว่าสร้างความน่าเชื่อถือถูกต้องไหมคะแต่ทีเนี้ย ในกรณีที่เราจะเอ่อเราทำงานโดยไม่มีใบอนุญาตเนี่ยนะคะเราจะทำตัวเองยังไงให้มีความน่าเชื่อถือตรงนี้ต่างหากที่ที่เราต้องทำนะคะเพราะว่าการสร้างความน่าเชื่อถือของนายหน้าอิสระนั้น เป็นเรื่องที่สำคัญแล้วก็จำเป็นมากๆนะคะว่าเออเจ้าของทรัพย์เขาจะไว้วางใจเราได้ยังไงว่าเออเราเนี่ยทำงานจริงถูกต้องไหมคะฉะนั้นแล้ววันนี้เบนมีเคล็ดลับมาให้นะคะจริงๆจริงๆจริงๆแล้วไม่ได้ตั้งใจด้วยนะคะแต่ว่าเอาเคล็ดลับมาให้นะคะวิธีการสร้างความน่าเชื่อถือ ในฐานะที่เอ่อเราเป็นนายหน้าอสังหาอิสระนะคะ อ่ะ วิธี การสร้าง ความน่าเชื่อถือ นะคะ ในกรณีที่เราเป็น เราเป็นนายหน้าอิสระ บอกเลยวิธีที่หนึ่ง วิธีที่หนึ่งเลยนะคะก็คือใช้โปรไฟล์ Facebook โปรไฟล์ของเราเนี่ยนะคะเอ่อในการแนะนำตัวนะคะว่าเราเนี่ยมีผลงานนะ มีผลงานนะหมายถึงว่าเอ่อใน Facebook เราเนี่ยนะโพสต์ตลอดว่าเราไปรับทรัพย์จากใครเจ้าของคนไหนไว้วางใจให้เราฝากทรัพย์บ้างนะเราก็ไปโพสต์รูปนะทำโปรไฟล์เราใน Facebook ส่วนตัวเนี่ยโพสต์รูปว่าเออวันนี้ไปลงดูทรัพย์อะไรแบบนี้ถูกต้องไหมเอ่อขอบคุณเจ้าของห้องที่ไว้วางใจให้เราดูแลทรัพย์ให้อะไรแบบนี้คือสร้างโปรไฟล์ของตัวเองใน Facebook ส่วนตัวหรือจะเป็น Facebook ที่สร้างขึ้นมาเพื่อทำงานก็ได้นะคะอ่าเบนจะเขียนว่าสร้าง เอ่อสร้างโปรไฟล์ การทำงาน เนาะใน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  Facebook จะเป็น Facebook ส่วนตัว หรือจะเป็น Facebook Page ก็ได้ นะคะจะส่วนตัวแบบส่วนตัวสร้างขึ้นมาแยกอีกอันหนึ่งก็ได้นะคะเนาะอันนี้สำคัญตรงไหนรู้ไหมคะ เออก็อย่างอย่างเบนนะคะสมมติยกตัวอย่างเบนเนาะเออเบนเปิดเพจขึ้นมานะคะเปิดเพจขึ้นมาตอนนั้นไม่ได้คิดว่าจะสอนนะคะแต่เปิดเพจขึ้นมาว่าให้ความรู้เฉยๆนะให้ความรู้แล้วก็เอ่อต้องการให้เจ้าของเนี่ยเห็นว่าเรามีตัวตน มีตัวตนในที่นี้คือเราทำอสังหาเวลาเบนไปไหนเบนก็ถ่ายเบนก็ไลฟ์ไปดูบ้านไปเจอเจ้าของไปเจอลูกค้าโพสต์ปิดการขายได้ก็โพสต์อะไรแบบนี้นะคะว่าแบบขอบคุณลูกค้าไว้วางใจอะไรก็ว่ากันไปเนาะไอ้ตรงนี้แหละเวลาที่เราสร้างฐานโปรไฟล์เราไว้เนี่ยเออเราก็สามารถที่จะเออเอาโปรไฟล์ตรงเนี้ยให้กับลูกค้าให้กับเจ้าของดูได้ว่าเออเนี่ยเราทำอิสระจริงนะแล้วก็ เอ่อสามารถไว้วางใจเราได้เพราะว่าที่ผ่านมาเรามีโปรไฟล์การทำงานของเราอยู่นะเขาก็จะไปส่องเราอะไรอย่างเงี้ย เออแล้วก็อีกอย่างที่สำคัญมากๆเลยนะคะถ้าเราคิดจะเอาโปรไฟล์ส่วนตัวของเราทำงานแล้วแล้วก็นะคะอะไรที่เอ่อเราโพสต์เป็นการส่วนตัวก็ลองไปดูอะไรไปดูนะคะว่าอะไรที่มันเป็นลบๆหน่อยอะไรอย่างเงี้ยเอออะไรที่มันไม่ได้เป็น อันนี้ก็ลบทิ้งนะคะแต่ถ้าให้ดีอะไรเงี้ยเราอาจจะสร้างเฟซขึ้นมาใหม่เพื่อทำงานหรือว่าสร้างเพจขึ้นมาใหม่เพื่อทำงานก็ได้เพราะว่าบางทีเราก็อยากถ้าเราอยากจะมีโมเมนต์แบบส่วนตัวไม่อยากให้ใครมายุ่งเกี่ยวกับฉันแล้วก็มีเอ่อ Facebook ส่วนตัวไว้อีกอันหนึ่งก็ได้แล้วก็มี Facebook ทำงานแบบนั้นก็ได้นะคะเนาะอันนี้คือวิธีการสร้างความน่าเชื่อถือนะคะเนาะอ่ะอันนี้เป็นใน ในส่วนของโปรไฟล์การทำงานนะคะใน Facebook ในโลกออนไลน์เนาะถ้าเป็นออฟไลน์นะคะ ถ้าเป็นออฟไลน์เราอาจจะมีเอ่อเวลาที่เราได้เจอเจ้าของอะไรแบบเนี้ยเราอาจจะมีพอร์ต พอร์ตพอร์ตการทำงานพอร์ต จะว่า portfolio หรือว่าเล่ม เล่มรูปภาพการทำงานว่าแบบเออเราทำงานจริงๆนะแล้วแบบให้เจ้าของรู้ว่าอันนี้ผลผลงานของผมครับที่ช่วยให้ลูกค้าช่วยให้เจ้าของอะไรอย่างเงี้ยประสบความสำเร็จให้เจ้าของปล่อยห้องเช่าได้ให้ลูกค้าได้ห้องเช่าก็เก็บรูปไว้ในพอร์ตอะไรแบบเนี้ยถ้าเราถ้าเราแบบว่าไม่อยากให้ออนไลน์แล้วก็เก็บเป็นพอร์ตผลงานแบบนั้นก็ได้เนาะเขาเรียกว่าอะไรเอ่ย <laughs> สร้างพอร์ตสร้างพอร์ต สร้างแฟ้มผลงานเอาพูดอย่างนี้เนาะ อ่านะคะอันเนี้ยสำคัญมากๆเลยสำคัญจริงๆนะเพราะว่าเอ่ออย่างคนที่ติดตามในเพจเบนเนี่ยนะคะตอนนั้นก่อนหน้านั้นนะคะนักลงทุนที่เบนได้มาเอ่ยเจ้าของห้องที่เบนได้มาเอ่ยลูกค้าที่เบนได้มาเอ่ยมาตามเพจทั้งนั้นนะคะตามเพจแล้วก็ตามเฟซส่วนตัวก็คือถ้าเป็นเฟซส่วนตัวก็จะเป็นจากเอ่อคนที่ที่เขารู้จักเบนนะคะแต่พอเป็นเพจก็จะเป็นคนแบบว่าเขาเรียกว่า ทั่วทั่วแหละเนาะเพราะว่าก่อนหน้านี้ก็อาจจะมีการยิง ad บ้างก็จะเรียกคนที่อยู่ไม่รู้จักเรามารู้จักเราถูกต้องไหมคะเนาะแต่ว่าตอนนี้ไม่ได้ทำแล้วนะคะไม่ได้ยิง ad ไม่ได้อะไรแล้วนะอืมนี่แหละ นะคะ เราจะต้องสร้างความน่าเชื่อถือด้วยตัวเราเองและที่สำคัญมากๆที่สำคัญมากๆนะคะ อันนี้เน้นย้ำอันที่สามสร้างความน่าเชื่อถือคือ การการเอาตัวเองออกมานะการ การเอา ตัวเองเนี่ย ออกออกมาโชว์ผลงานในที่นี้ การเอาตัวเองออกมาสร้างแบรนด์ดีกว่า ต้องพูดแบบนี้ เดี๋ยวอธิบายให้ฟัง เอ่อ การเอาตัวเองออกมาสร้างแบรนด์ สร้าง branding personal branding เนี่ยนะคะ มันหมายความว่า หมายความว่าการที่เวลาที่เราไปเจอเจ้าของเราก็ถ่ายรูป ถูกต้องไหม ถ่ายรูปนะ ขออนุญาตเขาถ่ายรูปนะคะว่า เออ ขออนุญาตถ่ายรูปห้องนะคะ ขออนุญาตถ่ายรูปกับเจ้าของเนี่ยนะคะว่ามารับทรัพย์ เอ่อ จากที่อะไรเงี้ย มารับทรัพย์หมายถึงว่าเอาคอนโดเนี่ยไปปล่อยเช่า เอาบ้านเนี่ยไปปล่อยเช่านะคะ ขออนุญาตเขาก่อน ถ้าเขาไม่อนุญาตก็ไม่เป็นไรนะคะ เราก็ถ่ายแค่เราแล้วก็กับลูกบ้านกับลูกห้องนะคะ ขออนุญาตลูกค้านะคะ ว่าขอ ขออนุญาตถ่าย รูปหน่อยนะคะนะคะ เพื่อสร้างผลงานอะไรแบบนี้เนาะ ก็แล้วแต่ว่าจะพูดคำไหนนะคะเนาะ แล้วอีกอย่างหนึ่ง เราก็เอาสิ่งเหล่านั้นเนี่ยมาโพสต์ลงในเอ่อ Facebook ส่วนตัวหรือว่าแฟนเพจนะคะ อีกตรงข้อที่สามนี่แหละสำคัญตรงที่ว่า ตัวเราอยู่ในรูปหรือเปล่า ตัวเราอยู่ในรูปหรือเปล่า ตัวเราอยู่ในรูปไหม นะคะ เพราะการสร้างแบรนด์เนี่ยนะคะ การสร้าง branding เนี่ย personal branding การสร้างแบรนด์คือการเอาตัวเองออกมา แล้วลูกค้าหรือว่าเจ้าของห้องเนี่ยเขาเห็นหน้าเราเนี่ยเขาถึงจะเกิดความน่าเชื่อถือนะคะว่าอ๋อมึงนะ มึงนะ มึงไม่ได้ไปเอาลูกใครมานะ อ๋อมึงคนนี้นะ เบญจวรรณ โอเค คุณ คุณเบน อะไรเงี้ย เออ แล้ว แล้วมันจะมีอย่างหนึ่งนะคะ การที่เราเอาตัวเองออกมาสร้างแบรนด์ตัวเองเนี่ยว่าฉันเนี่ยแหละคือนายหน้าฉันเนี่ยแหละคือคนที่จะดูแลคุณฉันนี่แหละคือคนที่ เอ่อ รับผิดชอบทรัพย์คุณอะไรเงี้ย เออ เขาเวลาที่ ยิ่งเวลาที่เราออกมาทำวิดีโอหรือว่าออกมาเขียนคอนเทนต์หรืออะไรเงี้ย ทางเจ้าของเองหรือว่าทางลูกค้าเองเนี่ยเขาจะมอง ตัวนักขายมองตัวนายหน้าว่าเออนายหน้าคนนี้นิสัยแบบไหน นิสัยใจคอยังไง การทำงานเป็นแบบไหน น่าเชื่อถือไหม ไว้ใจได้ไหม สิ่งที่มันมากกว่าความน่าเชื่อถือคือความไว้วางใจนะคะทุกคน เวลาเขามองเห็นเนี่ย เออ ไอคนเนี้ย เออ เข้าท่าว่ะ เออ กูโดนจริตว่ะ เฮ้ย มันเข้าท่าว่ะ อย่างยกตัวอย่างเลยนะคะ การที่เบนออกมาไลฟ์ ออกมาพูด ออกมาแบ่งปัน ตอนนั้นไม่ได้คิดอะไรเนี่ย พูด อยากพูดอะไรก็พูดตอนนั้นเลยนะ เพื่อแบ่งปันเนี้ยนะ กลายเป็นว่าคนเห็น เราโพสต์เราให้อย่างเงี้ย กลายเป็นว่าเขาอะอยากมาเรียนรู้กับเรา แล้วเขาก็ให้เราช่วยสอน เห็นไหมคะ มันก็สร้างอาชีพเสริมให้เบนได้อีกหนึ่งอาชีพก็คือการสอน ถูกต้องไหมคะ เนี่ย เห็นไหม เอ่อ โดยเฉพาะเวลาที่เรา เอาตัวเองออกมาเนี่ยนะมันมันมันจะทำให้คนอื่นเนี่ยนะ ทัชเราด้วยใจนะคะเพราะว่าการขายของเราเนี่ยเราเราสื่อสารจากคนถึงคนนะจากคนถึงคนยกตัวอย่างเช่นทำไมคุณถึงมาฟังเบนนะทำไมคุณถึงมาฟังเบนพูดทำไมคุณถึงเสียสละเวลามีค่าของคุณมาฟังเบนไอ้ผู้หญิงใครก็ไม่รู้เนี่ยอู้เมียงอู้ปลาแรดเมียงอะไรเงี้ย ว่าวอีสานอะไรอย่างเงี้ยเออทำไมคุณถึงมาฟังเบนนะมีคนสอนตั้งเยอะตั้งแยะ ถูกไหมก็เพราะว่ามันจะต้องมีบางอย่างอะไรบางอย่างที่แม่งมันโดนจริตเฮ้ยไอคนนี้แม่ง มันได้ว่ะกูชอบคนนี้กูอยากเรียนกับคนนี้เนี่ยลูกศิษย์เพิ่ง เพิ่งวางสายโทรศัพท์ไปเนี่ยนะคะเนี่ย วันนี้วันที่เก้าเนี่ยนะคะเวลา สี่โมง สี่โมงสี่สิบเก้าเนี่ยนะเพิ่งวางสายไปประมาณสี่โมงเนี่ยนะคะคือเขาก็เป็นคนพูดเองนะคะว่า เอ่อที่อยากมาเรียนเจอตัวครูเบนเพราะว่าจริงๆอะดูหลายคนไว้มากนะแต่แบบว่ายังไม่ได้ตรงจริตแต่แบบพอเห็นครูเบนแล้วแบบฟัง ไลฟ์ครูเบนแล้วแบบว่าเอออยากเรียนกับครูเบนอยากให้ครูเบนพาไปลงพื้นที่อย่างเงี้ยไม่รู้ว่าอะไรเหมือนกันคือแบบอยากเรียนกับครูเบนก็เลยทักมาเห็นไหมคะเออเนี่ยอันนี้คือการสร้าง personal branding ให้เป็นตัวของเราออกมาแบบนี้นะคะให้ให้คนอื่นเห็นให้คนอื่นรู้สึกว่าเขาสัมผัส กับเราได้เขารู้สึกว่าเออฉันอยากทำกับคนนี้เอ้ยกูชอบการพูดของคนเนี้ยเอ้ยกูชอบนิสัยของคนเนี้ยกูชอบไลฟ์สไตล์คนนี้แม่งแดกแต่ปลาร้าอย่างเงี้ยคือจริงๆไม่ได้เกี่ยวกับการทำนายหน้าด้วยซ้ำนะเออแต่แบบเบนรู้นะว่าทุกคนก็จะมาส่องใช่ไหมว่าเออไอ้นี่มันเป็นใครอะไรยังไงเนี่ยบางทีส่องยังส่อง Facebook ยันยัน Facebook ส่วนตัวด้วยซ้ำมันหาง่ายมากทุกวันนี้ใช่ไหมไม่ใช่แค่เพจทำงานใจเขาใจเราขนาดเราเรายังไปส่องของคนอื่นถ้าเราอยากจะเรียนรู้กับใครถูกต้องไหมหรือถ้าเราอยากจะทำงานกับใครเรา อย่างอย่างที่เป็นอ่านข่าวทุกวันนี้ มันมีแบบขอ ไลน์ ไอ ดี ขอ Facebook ด้วยซ้ำนะคะว่าขอ Facebook ส่วนตัวด้วยซ้ำว่าไปจะไปดูว่าเอ่อนิสัยส่วนตัวของ ผู้ทำงานคนนี้เป็นนิสัยอะไรยังไงแบบไหนนะคะเนาะเนี่ยแหละฉะนั้นแล้วนะคะเอ่อ ถ้าตัดสินใจนะตัดสินใจ ที่อยากทำนายหน้าอสังหาอิสระแล้วนะคะ ก็จงสร้างนะคะจงสร้างจงสร้างความน่าเชื่อถือน่าเชื่อมั่นด้วยด้วยตัวเราเองเนี่ยแหละค่ะเพราะว่าเราไม่ได้ทำบริษัทถูกต้องไหมเนาะเอาตัวเรานี่แหละคือ branding คือความน่าเชื่อถือคือสิ่งที่ ตัวตนที่ลูกค้าเจ้าของเขาจะไว้วางใจในตัวเรานี่แหละถูกต้องไหมคะถูกต้องนะเขาซื้อเขาซื้อเพราะเรานะทุกคนเขาปล่อยเช่าเขาปล่อยเช่าเพราะเราบางครั้งเนี่ยมันมีนายหน้าหลายคนมากๆแต่ทำไมเขาถึงเลือกเรา Why ทำไมล่ะเขาถึงเลือกเราเราจะแตกต่างยังไงอันนี้ลึกเข้าไปอีกนะเป็นให้ลึกเข้าไปอีกเราแตกต่างจากนายหน้าคนอื่นยังไงล่ะทำไมเจ้าของเขาถึง ต้องเลือกเราล่ะ นะอย่างเบนเบนไม่ได้บอกว่าเบนเก่ง นะเบนไม่ได้บอกว่าเบนเก่ง บางทีนี่รู้น้อย รู้น้อยมากๆกว่าคนที่มีประสบการณ์เป็นสิบปียี่สิบปีสามสิบปีด้วยซ้ำแต่ทำไมคนเห็นถึงฝากทรัพย์กับเบนเพราะว่าเขารู้ว่าเบนคือเบนก็คือคนเนี้ยอย่างเงี้ยเออกูชอบนิสัยมันอย่างเงี้ยกูชอบที่มันเป็นมันอย่างเงี้ยกูชอบที่มันพูดเพ้อเจ้ออย่างเงี้ยอะไรเงี้ยนะเออมีหน้าเยอะไม่เอากูชอบมันเนี่ยให้มันทำให้กูละกันกูสบายใจกูไว้วางใจเห็นไหมคะอันนี้คือความสบายใจความไว้วางใจความจริงใจนี่แหละนะ ไม่ได้ไม่ได้บอกว่าตัวเองดีวิเศษวิโสนะคะแต่อย่างหนึ่งที่รู้เวลาทำงานจะตั้งใจนะคะที่ที่รู้ตัวเองยิ่งยิ่งเป็นงานคนอื่นยิ่งของคนอื่นเนี่ยจะโฟกัสโฟกัสยิ่งกว่างานตัวเองอีกนะคะเอออันนี้คือสิ่งที่เรารู้คือเราก็ต้องรู้ตัวเราเองด้วยเนาะ อ่ะนี่แหละนะคะสรุปเลยสรุปเลยนะคะหัวข้อวันนี้ก็คือนายหน้าอสังหาปล่อยเช่าอิสระเนี่ยนะ ต้องมีใบอนุญาตไหมสรุปเป็นยังไงคะทุกคนต้องมีไหม ต้องมีไหมคะ ถ้าในประเทศไทยนะคะไม่ไม่มีก็สามารถทำนายหน้าอสังหาอิสระได้นะแต่ถ้ามีก็จะดีมากๆเพราะสร้างความน่าเชื่อถือไว้วางใจให้กับเจ้าของทรัพย์นะคะแต่ถ้าไม่มีก็ไม่เป็นไรคุณก็ทำได้เช่นกันนะคะแต่คุณก็ต้องมาสร้างความน่าเชื่อถือด้วยตัวคุณเองจะทำยังไงให้เจ้าของเชื่อถือเราให้ลูกค้าเชื่อถือเราก็ทำสามแบบดังต่อไปนี้ก็คือหนึ่งสร้างโปรไฟล์ในการทำงานไม่ว่าจะเป็น Facebook ส่วนตัว Facebook Page นะคะหรือจะเว็บไซต์ก็ได้เอออันนั้นอีกช่องทางหนึ่ง นะ จะเป็น Facebook หรือจะเป็นเว็บไซต์ก็ได้ ช่องทางไหนอีกคะทุกคนพิมพ์คอมเมนต์มาได้เลย นะคะเนี่ยแหละ หรือจะทาง YouTube ยังได้เลย นะเนาะ อันที่สองก็คือสร้างแฟ้มผลงานของตัวเองไว้เวลาไปเจอเจ้าของเราสามารถยื่นแฟ้มแฟ้มผลงานก็ได้นะคะแล้วก็อันที่สามคือการเอาตัวเองออกมาสร้างแบรนด์นะสร้าง branding สร้างให้เกิดความน่าเชื่อถือให้เขาไว้เนื้อเชื่อใจเรานะคะให้เขาเอ่อ touch กับเราวิธีคือมันเป็นแบบนี้การสร้างแบรนด์มันดีมากเลยนะคะถ้าเราสื่อสารตรงใจใครเนี่ยมันจะทัชแล้วเขาก็จะทักมาหาเรานะคะแต่ถ้าเราการพูดของเราเป็นแบบเนี้ยไลฟ์สไตล์เราเป็นแบบเนี้ยกิริยาท่าทางเราเป็นแบบเนี้ยถ้าเราไม่ถูกใจใครเขาก็จะไม่มาหาเรานะคะทุกคนมันเป็นการสแกนลูกค้าอีกอย่างหนึ่งที่ดีมากๆนะสแกนเจ้าของสแกนลูกค้าเลยนะคะก็คือกูเป็นของกูแบบเนี้ยถ้าเขาไม่ชอบไลฟ์สไตล์กับเราแบบเนี้ยเขาก็จะไม่ฝากเราแบบนี้นะคะเขาก็จะไม่ฝากเราเขาก็จะผ่านเราไปเลยแต่ถ้าเมื่อไหร่ที่มันโดนใจใครเมื่อไหร่นะโดนใจลูกค้าคนไหนโดนใจเจ้าของคนไหนเขาจะวิ่งเข้ามาหาเราเองนะคะเขาจะบอกว่าช่วยดูแลทรัพย์พี่หน่อยค่ะน้องเบนครูเบนช่วยดูทรัพย์ให้หน่อยนะคะอยากให้ครูเบนมีนายหน้าเยอะมากเลยนะคะแต่พี่เลือกครูเบนนะคะพี่อยู่อยู่อยู่อะไรนะสหรัฐ ยู เอส เอ อย่างเงี้ยเออพี่มีบ้านขายที่ลาดพร้าวนะคะน้องเบนช่วยดูแลให้หน่อยได้ไหมคะไว้วางใจแค่น้องเบนเนี่ยค่ะเพราะว่าพี่ไม่ได้ไปดูบ้านเองค่ะพี่อยู่ต่างประเทศค่ะอะไรอย่างเงี้ยทุกคนนะคะพูดไปพูดมาพูดไปพูดมาตอบคำถามโอเคปะ วันนี้คลิปนี้แค่นี้นะคะยาวไปเจ็บคอนะคะเดี๋ยวกินน้ำก่อนนะเจ้าเนาะวันนี้ตัวอีนะเจ้าเนาะหวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์ให้กับทุกๆคนนะคะที่มาติดตามรับชมรับฟังโดยเฉพาะมือใหม่นะคะเริ่มสร้างความน่าเชื่อถือของตัวเองได้เลยณวันนี้เดี๋ยวนี้เลยนะคะอะไรที่ไม่ใช่เคลียร์ออกนะคะอะไรที่สร้างใหม่ก็สร้างขึ้นมานะคะเพื่อการทำงานของเราเนาะอย่าลืม กดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้เบนด้วยนะคะเป็นกำลังใจให้เบนแล้วอีกอย่างนึงก็คือทุกคนจะได้ไม่พลาดความรู้ดีๆแบบนี้นะคะแบ่งปันความรู้ดีๆแบบนี้ให้คนที่คุณรักค่ะสวัสดีค่ะ